อ่ะมาถึงช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะใหม่ขอยึดพื้นที่หน่อยนะคะเพราะว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
รายการ The People Show ของเรานะคะ ได้รับเกียรติค่ะ ให้ไปร่วมงานมอบรางวัลนะคะ ซึ่งเป็นงานที่แบบถือว่ามีเกียรติยศมากๆเลยนะคะ
อืม
ของทางสวนท โดยดรอำนาจหมัสดายนั่นเองนะคะ ในงานใหม่บอกเลยนะว่าแขกของใหม่แต่ละท่านสุด special มากคุณผู้ชมค่ะมีทั้งเจ้าของผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั้งสุภาพ บุรุษแล้วก็สุภาพสตรีที่สำคัญค่ะมีเจ้าของรีสอร์ทที่จันทบุรีด้วยและไม่พอนะคะยังมีเจ้าของโรงเรียนสอนภาษาจีนด้วย
โอ้ เออ
โอ้โหและแต่ละท่านสวยเก่งหล่อและมีความสามารถทั้งนั้นเลยวันนั้นคุณก็เป็นพิธีกรด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
อ่ะไปชมภาพบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อต่างๆในร่างกายของเราคุณผู้ชมค่ะวันนี้แขกรับเชิญของใหม่โชคดีมากๆเลยค่ะเพราะมีโอกาสได้พูดคุยนะคะกับผู้ที่คร่ำหวอดเกี่ยวกับเรื่องของข้อต่างๆว่าเราทำยังไงให้เรามีสุขภาพของข้อเราที่ดีนั่นเองคุณสุกัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณไหม
โอ้โหสวยเกินกว่าจะเป็นผู้ที่แบบคร่ำหวอดเกี่ยวกับเรื่องของข้อต่างๆในร่างกายเอ๊ะ
ค่ะ
คำว่าคร่ำหวอดเกี่ยวกับข้อนี่คือยังไงคะ
ต้องพูดถึงนี้ก่อนว่าคนไทยในปัจจุบันนะคะ 98% เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการปวดเมื่อยไม่ว่าตั้งแต่บริเวณนะคะไหล่หลังสะบักข้อเข่า
อืม
รวมถึงเนี่ยปวดหนักๆนะร้าวไปลงขาเลย
ค่ะ
วันนี้กับโชคอลลาเจนนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกอย่าเรียกว่าทางเลือกเลย คิดว่าเป็นทางรอดดีกว่าค่ะ เพราะสำหรับโชคอลลาเจนตัวนี้เป็นคอลลาเจนแบบ complex จริงๆ ครบทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไตรเปปไทด์นะไดเปปไทด์คอลลาเจน
อืม
type 2 รวมถึงยังมีแคลเซียมชนิดเข้มข้น คือคุณไหมเคยได้ยินไหมว่าเขายังมีแคลเซียมจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม
อ๋อ
ตัวนี้คือแพงมากๆ และถือว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรมจริงๆนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญอยากให้บอกว่ากระป๋องนี้เนี่ยคุณทานไปเลย 7 วันแรกคือเห็นผลอาการปวดอาการเมื่อย อาการล้าอาการที่บอกมันร้าวลงขาตัวนี้เห็นผลเลย
ค่ะ และด้วยความพิเศษของเขาเองวันนี้ก็เลยได้รับรางวัลคุณผู้ชมค่ะเป็นรางวัลที่การันตีถึงเรื่องของคุณภาพด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ต้องขอบคุณมากจริงๆนะคะสำหรับรางวัลตรงนี้เพราะว่าเป็นรางวัลไม่ใช่รางวัลแรกนะ
อืม
นี่เป็นรางวัลที่ 2 ที่ทางโชว์คอลลาเจนได้รับรางวัลมาแล้วสินค้าคุณภาพยอดเยี่ยม
ค่ะ
2 ปีซ้อนเลย
นี่เราสามารถซื้อที่ไหนยังไงบ้างคะคุณสุกัส
ค่ะเอาง่ายๆเลยนะ แนะนำนะคะ add ไลน์มาได้เลยที่ at sign มีตัว at ด้วยนะคะ CHOTTHONGYOO 7889 วันนี้ซื้อ
ค่ะ
1 กระป๋องแถมอีก 1 กระป๋องราคาเต็ม 1,780 บาท แต่คุณจ่ายเพียงแค่ 490 บาททานได้ 2 เดือน และยังมีโปรสุดคุ้มนะคะ ซื้อ 2 แถม 3 เอาไปเลยค่ะ ทั้งหมดเนี่ย5กระป๋องทานได้ยาวๆ 5 เดือน ปกติ 2,450 บาท แต่วันนี้พิเศษฟังให้ดีนะ ราคานี้มีแค่โปรไลน์แอดเท่านั้นนะคะ จ่ายเพียงแค่ 1,100 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แสดงความยินดีกับ CEO สาวสวยคุณเจนกันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ
CEO ของอีฉันเองนะคะพาเซนต้าวันนี้มารับรางวัลที่เท่าไหร่แล้วคะคุณเจน
ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วค่ะ รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
เรียกว่าไม่ตื่นเต้นแล้วเพราะของเรากวาดรางวัลมาเยอะแยะเลย
ก็ตื่นเต้นอยู่นะคะ เพราะว่าได้รับรางวัล3ปีซ้อนเลยค่ะ กระแสตอบรับตอนนี้ดีมากๆจากทางลูกค้านะคะ แล้วก็ยอดการรีวิวเนี่ยถล่มทลายสุดๆค่ะแล้ว
ที่ดีนั่นเพราะว่าส่วนผสมของเราดีด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ส่วนผสมเนี่ยเจนกล้าพูดเลยว่าแบรนด์ของเรานะคะ เป็นแบรนด์แรกแล้วก็แบรนด์เดียวในประเทศไทยตอนนี้ค่ะ ที่ใช้สารสกัดเนี่ยนำเข้าทั้งหมดจากประเทศออสเตรเลียเลย โดยเฉพาะตัวสเต็มเซลล์รกแกะเนี่ยสารสกัดหลักเรานะคะ เป็นสเต็มเซลล์รกแกะเกรดพรีเมียมค่ะ แล้วก็เป็นรกแกะบริสุทธิ์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีตัว Q10 สควาลีนแล้วก็นมผึ้งค่ะ ตัวเนี้ยก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลดปัญหานะคะ ในเรื่องของริ้วรอย ผิวหย่อนคล้อย ผิวไม่ตึงกระชับได้อย่างตรงจุดค่ะ
ค่ะเพราะว่าสารสกัดเราดีเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เราใช้ทำให้ซึมง่ายมันเลยทำให้เราแบบรีวิวยอดขายต่างๆด้วยไหมถล่มทลาย
ใช่ค่ะ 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 ตอนนี้นะคะ ยอดขายเนี่ยมากกว่า 3 ล้านกระปุกไปแล้วค่ะ
โอ้โห
รีวิวเยอะมากๆค่ะ
ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่อะเคยคิดไหมหรือว่าแบบกะว่าแบบครองใจคนไทยไปเลย
ถ้าเอาจริงๆเจนไม่เคยคิดว่าแบรนด์ของเราจะมาถึงขนาดนี้ได้ แต่ว่าเจนเนี่ยเป้าหมายที่ทำนะคะ คืออยากยืนหนึ่งในเรื่องของสกินแคร์ที่แก้ไขปัญหาในเรื่องของริ้วรอยให้คนไทยได้จริงๆค่ะ
ค่ะ
ทั้งผิวเหี่ยวผิวไม่ตึงกระชับนะคะ ในช่วงวัยแบบ 30 40 50 เนี่ยให้แม่ๆเขากลับมาหน้าดูเด็ก ผิวหน้าดูตึงกระชับได้อีกครั้ง แล้วก็ราคาจับต้องได้อีกด้วยค่ะ
หาซื้อที่ไหนอะไรยังไงคะตอนนี้
ตอนนี้นะคะมีขายทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ Facebook นะคะแล้วก็ Shopee แล้วก็ TikTok ค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะการันตีได้จาก CEO มาเองเลยคุณผู้ชมกี่ปีกี่ปีเจอกี่ครั้งกี่ครั้งเจนเหมือนเดิมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณและยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เคล็ดลับความสวยเคล็ดลับต้านฝ้าคุณผู้ชมคะต้องปรึกษา CEO สาวสวยของเราคนนี้เลยค่ะ CEO มะเหมี่ยวนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
มากับคอลลาเจ่นฮายองวันนี้ได้กระทบไหล่เลยแล้วก็การันตีกับรางวัลด้วย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงคะ
สำหรับวันนี้ต้องบอกว่ามะเหมี่ยวค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากถือว่าวันนี้คอลลาเจนไฮยองของเราประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ ใช่ไหม ที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้เพราะว่าคอลลาเจนของฮายองเห็นบอกว่าสารสกัดส่วนผสมต่างๆคืออัดแน่นเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ จะบอกว่าอัดแน่นแล้วก็พรีเมียมมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายแดงจากเกาหลี ตัวนี้เนี่ยเป็นราชินีแห่งการต้านฝ้ากระจุดด่างดำลงลึกถึงชั้นโครโมโซมผิวเลยค่ะ
ค่ะ
ยังไม่หมดนะคอลลาเจนของเราค่ะยังมี 2 ชนิดด้วยกัน และเมื่อมีคอลลาเจนแล้วเราจะต้องมีตัวผลักด้วย
อา
เราเลยใส่นะคะเป็นไซยาไนด์นะคะ
ค่ะ
หรือว่าเรียกว่าเป็นสารสกัดที่เป็นจมูกข้าวเป็นลิขสิทธิ์เดียวจากญี่ปุ่นเลยค่ะตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยค่ะหน้านุ่มเด้งกระจ่างใสมากเมื่อรวมๆกันแล้วเนี่ยโอ้โหยืนหนึ่งในเรื่องของความงามศาสตร์แห่งการชะลอวัยแล้วก็ต้านฝ้ากระจุดด่างดำด้วยค่ะ
อะฮะ ค่ะ อืม จัดเต็มจัดแน่นขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะการันตีได้จาก CEO มาเองเลยนะคะสุดท้ายแล้วค่ะฝากเชิญชวนสาวๆหน่อยบางคนแบบเอ๊ะทานยากหรือเปล่าหาซื้อยังไงผู้ชายทานได้ไหมเชิญค่ะ
จะบอกว่าตัวนี้นะคะทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยรุ่นนี้เนี่ยหาซื้อได้ง่ายๆเลยยิ่งสูตรใหม่แบบนี้สามารถทักหาแอดมินของเราได้ด้วยนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้มะเหมี่ยวจัดโปรอยู่ด้วยค่ะจัดไปเลยซื้อ1แถม1ค่ะในราคา390
ค่ะ ค่ะ
บาทได้ถึง2ซองใหญ่ๆแบบนี้
อะฮะ
ก็คือได้ 1แถม1รวมไปแล้ว40ซองไม่พอค่ะอัดแน่นไปด้วยคอลลาเจนนะคะรวมๆแล้วเนี่ยเกือบ 600,000 มิลลิกรัมเลยค่ะ
โอ้โฮแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะการันตีจาก CEO มาเองแล้วนี้โปรดีด้วยค่ะขอบพระคุณมากยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับสาวสวยข้างๆใหม่ก่อนเลยค่ะคุณปูเป้นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคลอโรฟิลวิสกลาสคุณผู้ชมค่ะเด็กๆเราจะนึกถึงคลอโรฟิลที่เวลาเราฉีกเป็นซองๆ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้เขาบอกว่าไม่อันนั้นคือคลอโรฟิลอีกแบบหนึ่งซึ่งทานยากแต่วันนี้วิสกลาสคือทานง่าย
ถูกต้องค่ะเพราะว่าตัวนี้คือต้องบอกว่าเขามีความหอมแล้วก็อร่อยค่ะคุณหมายคือไม่ขมด้วย
ยังไงคะ อืม
ใช่แล้วแล้วก็ที่สำคัญคือคลอโรฟิลจากทางวิตกลัสของเราเนี่ย1ช้อนเหมือนคุณหมายกินผักประมาณ10กิโลเลยนะคะ
อา อุ๊ยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถูกต้องใช่แล้วค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลายๆท่านให้ความสนใจอย่างมากเพราะว่าเราภูมิใจมากๆค่ะรางวัลนี้ถึงอาจจะเป็นรางวัลแรกจากทางแบรนด์เราก็จริงแต่ว่าเราอยู่คู่คนไทยมาประมาณ5ปีแล้วค่ะในการจัดจำหน่ายนะคะและที่สำคัญเลยกว่าจะออกมาขายได้คือเราผ่านการวิจัยจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของอเมริกามาแล้วด้วยคิดค้นแล้วก็วิจัยมาประมาณ3ปีเลยค่ะ
ยังไงคะ อืม โอ้โฮแล้ววันนี้พอได้รางวัลการันตีรู้สึกยังไงคะคุณปูเป้
รู้สึกแบบตื้นตันใจค่ะแล้วก็ดีใจมากๆเพราะอย่างที่เราบอกไปว่าเราเนี่ยอยากให้ลูกค้าของเรานะคะได้กินแต่ของดีๆแล้วก็มีคุณภาพค่ะอย่างเช่นตัวนี้หลายๆท่านอาจจะบอกว่าแล้วด้านในคลอโรฟิลของเราคืออะไรบ้าง
อืม ค่ะ อืม อา
หลักๆเลยค่ะสารสกัดนะคะนั่นก็คือต้นอ่อนนะคะจากข้าวสาลีที่เราทำการสกัดออกมาเป็นคลอโรฟิลค่ะเรียกได้ว่าแบบ
อืม
100% ก็คือจะเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะคุณใหม่
โอ้โฮแล้วเวลาทานเข้าไปสิ่งที่เราจะได้จากคลอโรฟิลล์ของวิสกลาสเป็นยังไงคะผลลัพธ์
ก็คือจะเป็นผักค่ะวิตามินซีคอลลาเจนต่างๆค่ะแล้วก็ใช่แล้วผิวด้วยและที่สำคัญคือดีท็อกลำไส้สำหรับใครหลายๆคนที่บอกว่ามีปัญหาถ่ายยากถ่ายไม่คล่อง
อา ผิว อา ราคาแพงไหม
ไม่แพงเลยคุณไมค์เอาง่ายๆเดี๋ยววันนี้เรามารับรางวัลทันทีทางแบรนด์ของเราก็คืออยากจะจัดโปรให้กับลูกค้าของเราค่ะ
แรงไหม อา ค่ะ ดีเลยค่ะ
จัดโปรไปเลยค่ะซื้อ1แถม1นะคะในราคาอยู่ที่350 บาทค่ะหรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นซื้อ2แถม2 ก็ได้ในราคาแค่690
อืม อืม
บาทเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะโอ้โฮขอบพระคุณมากค่ะยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาแสดงความยินดีกับผู้บริหารโรงเรียนไวท์ออคิดกันค่ะ กับคุณกิ๊กนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหก่อนอื่นขอแสดงความยินดีก่อนเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะคุณกิ๊ก
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่เรารู้สึกทุ่มเทสร้างโรงเรียนนี้มานะคะ แล้วก็เราทำโรงเรียนนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะพัฒนานะคะ ศักยภาพของคนไทยและคนจีนนะคะ ให้ได้มีทักษะด้านภาษา รวมทั้งที่โรงเรียนเรานะคะ ได้มีโรงเรียนสอนนวดนะคะ เราจะผลิตบุคลากรที่สอนนวดนะคะ ไปยังประเทศจีนให้ด้วยนะคะ ที่โรงเรียนของเราเนี่ยนะคะ เราจะคัดอาจารย์นะคะ ที่จบกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ค่ะ
และกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมที่จะสอนทุกคนนะคะ ให้นวดทั้งแผนไทยและนวดน้ำมันนะคะ แล้วก็มีทั้งศาสตร์ของสรีระด้านร่างกายอะค่ะครบ
ค่ะ สมมติว่าเรียนจบอย่างนี้ค่ะคุณกิ๊กค่ะเรามีหลักสูตรที่เราเรียนเรียบร้อยแล้วเรามีการรองรับเผื่อจะไปทำงานที่ประเทศจีนด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามีติดต่อไว้ที่ประเทศจีนของเราอยู่แล้วค่ะสามารถที่จะ
โอ้โห
มีช่องทางทำธุรกิจไปที่ประเทศจีนได้เลย
อ๋อแสดงว่ามีทั้งโรงเรียนที่สอนภาษาแล้วก็โรงเรียนที่สอนนวดด้วยอันนี้เรามีภาษาอะไรบ้างคะคุณกิ๊ก
ค่ะที่โรงเรียนของเรานะคะจะสอนภาษาจีนให้กับคนไทยของเรานะคะ เพื่อที่จะไปต่อยอดนะคะทำงานที่ประเทศจีนนะคะทำธุรกิจต่างๆและรวมทั้งนะคะส่งเสริมภาษาไทยให้กับชาวจีนที่มาลงทุนนะคะทำธุรกิจในประเทศไทยของเรานะคะ
ค่ะ
ให้มีความสามารถที่จะสื่อสารภาษาไทยในการต่อยอดทำธุรกิจนะคะ
ค่ะย้ำอีกนิดนึงค่ะถ้าสนใจอยากจะมีความรู้เรื่องของภาษาไม่ว่าจะเป็นแบบชาวจีนที่อยากพูดภาษาไทยหรือว่าคนไทยที่อยากจะเรียนจีนรวมถึงคนที่อยากจะมีวิชาชีพด้านการนวดติดต่อช่องทางไหนอะไรยังไงเบอร์โทรได้เลยค่ะ
เชิญ ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนไวท์ออคิดนะคะ ตั้งอยู่ที่ ตำบลคลองหนึ่งนะคะอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ค่ะ
สามารถติดต่อได้นะคะทุกช่องทางมีทั้ง TikTok Facebook นะคะ สื่อออนไลน์นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ 0807836888 ยินดีทุกท่านค่ะ
ค่ะซึ่งเราเรียนภาษาจีนกับอาจารย์เหล่าซือจีนด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเหล่าซือจีนเลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นเกียรติกับรายการของเราอย่างยิ่งนะคะเพราะใหม่มีโอกาสนะคะได้กระทบไหล่ค่ะผู้บริหารแล้วก็อาจารย์พิญญานะคะผู้ที่เป็นคนออกแบบนะคะกิจการต่างๆในเครือของรัตนบุรีแล้วก็พี่แต้มค่ะเป็นผู้บริหารของโรงแรมสวัสดีทั้งสองท่านเลยค่ะ โอ้โหก่อนอื่นขอชมก่อนเลยว่าโรงแรมสวยมากแล้ววันนี้ก็มารับรางวัลด้วยใช่ไหมคะรู้สึกยังไงบ้างคะพี่แต้ม
รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราพัฒนางานต่อไปนะคะ
อลังการทั้งนั้นเลย
อลังการงานสร้างเพราะว่าคนสร้างอยู่ข้างๆนี้ค่ะ
ค่ะ ต้องขอถามคนสร้างหน่อยค่ะอาจารย์คะ
ครับ
คอนเซปต์เป็นยังไงคะ
คือก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่รางวัลสุดยอดวันนี้นะครับคือในฐานะอาจารย์วิทยาที่เป็นคนออกแบบเมืองรัตนบุรีแล้วก็ในเครือบุรีทั้งหมดเนี่ยอาจารย์มีวัตถุประสงค์ว่าเพื่อจะตอบแทนแผ่นดินบ้านเกิดแล้วก็กระจายความเจริญสู่ท้องถิ่นฉะนั้นเนี่ยรัตนบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับคนภาคตะวันออกหรือคนทั่วประเทศไทยที่จะไปเที่ยวน้ำตกทะเลกินปูดูเหยี่ยวแล้วก็ไปดูการพัฒนาที่ยั่งยืนที่จังหวัดจันทบุรีครับ
ค่ะ จะหาหัวใจในการออกแบบคือต้องการแบบว่านำเสนอความเป็นไทยอย่างเงี้ยค่ะ
คือความเป็นอัตลักษณ์ของอาจารย์ก็คือว่าหนึ่งเดียวเท่านั้นคือคนสร้างเมืองคือหนึ่งเดียวเท่านั้นฉะนั้นเมืองที่อาจารย์สร้างเนี่ยจะเป็นเมืองที่เป็นอัตลักษณ์ซึ่งสามารถสร้างเป็นแลนด์มาร์คให้คนได้เที่ยวชมแล้วก็ชิมรสชาติอาหารดูการท่องเที่ยวดูวัฒนธรรมท้องถิ่นว่าเป็นยังไงครับ
ค่ะ อาจารย์ฝากเชิญชวนหน่อยเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็ยินดีครับสำหรับ ประชาชนคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติก็ดีที่วันนี้ต้องขอบคุณก่อนขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับรางวัลที่เป็นต้นแบบของ ประเทศไทยหนึ่งที่กิจการหนึ่งที่สามารถพัฒนามาให้คนรู้จักประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็จังหวัดจันทร์มากขึ้นแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดที่อาจารย์สร้างไว้ก็เชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ
ขอเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวสุขทุกวันที่จันทบุรีรัตนบุรีจันทบุรีโฮมสเตย์รัตนบุรีน้ำตกพลิ้วจันทบุรีและราชมัยตรีบุรีจันทบุรียินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ
นี่ค่ะวันนี้ขอแสดงความยินดีทั้งสองท่านด้วยนะคะและขอบพระคุณมากเลยค่ะ แสดงความยินดีกับ CEO สาวสวยของเราดีกว่าค่ะคุณกิ่งไผ่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเห็นแบบนี้นะคะ CEO ของเราสวยงามแบบนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามคุณผู้ชมแต่เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยมีอาการหรือว่าเป็นอยู่แต่ไม่กล้าพูดวันนี้มาในแบรนด์ของดวงดารุณี
ค่ะ
CEO ของเราแบรนด์นี้เกี่ยวข้องกับอะไรคะ
วันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นโรคที่ใกล้ตัวหลาย ๆ ท่านมาก ๆ นั่นก็คือโรคริดสีดวงทวารนั่นเอง
อ๋อ
หลาย ๆ คนอาจจะเป็นอยู่ค่ะ
ใช
แต่ว่าไม่กล้าบอกใครหรือว่าเป็นแล้วหาย
่ ค่ะ
เอ๊ะทำไมอยู่ดี ๆ หายแล้วกลับมาเป็นใหม่ค่ะ
อืม
อาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัด
ค่ะ
แต่วันนี้นะทุกคนค่ะไม่ต้องผ่าตัดแล้วค่ะ ถ้าคุณได้เปิดใจแล้วก็ลองใช้แบรนด์ดวงดารุณีที่คิดค้นมานะคะ แล้วต้องบอกเลยค่ะว่าของเรานะคะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านไทยแบบ 100% ค่ะ และเรามีสารสกัดที่เด่นๆนะคะ ตัวเพชรสังฆาตอัคคีทวารว่านหางจระเข้กระบองเพชรนะคะ และยังมีสารสกัดอื่นๆ ร่วมกว่า 10 ชนิดค่ะที่อยู่ในกระปุกนี้นะคะ
โอ้โหสมุนไพรแน่นขนาดนี้ใช่ไหมคะแล้วคุณผู้ชมนี่เป็นแบรนด์น้องใหม่ด้วยนะคะแต่ว่าได้รับรางวัลการันตีแล้วในฐานะที่เราเป็น
ค่ะ
CEO ของแบรนด์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าวันนี้รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่แบรนด์ดวงดารุณีของเรานะคะ ได้รับรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมแห่งปี
อืม
SO ประจำปี 2024 ค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นรู้สึกภูมิใจมากๆ
อืม
ที่คนไทยจะได้รู้จักนะคะ และใช้ ผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นสมุนไพรก็มีงานวิจัยรองรับด้วยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ คิดค้นแล้วก็การันตีมีอย.รองรับนะคะ มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัย
การันตีโดย CEO แล้ววันนี้นะคะใหม่มาเจอ CEO เองแบบนี้ค่ะ พี่กิ่งไผ่ค่ะ ขอราคาพิเศษพิเศษสำหรับแฟนๆรายการ The People Show หน่อยได้ไหมคะโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยมีไหมพี่
ไผ่จัดให้เลยเป็นซื้อ 1 แถม 1 ในราคาเพียง 390 บาท แต่ไม่พอ
อืมอ่า
อยากให้ทุกท่านได้ตุนค่ะ พิเศษไปกว่านั้นแบบคุ้มๆ
ค่ะ
ซื้อ 2 แถม 2 ในราคา 690 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย
ค่ะติดต่อช่องทางไหนคะ
สามารถนะคะสแกน QR code บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าท่านใดที่อยากจะโทรมาที่เบอร์ 064-586-3892 ค่ะ
ค่ะโอ้โหวันนี้ขอบคุณ CEO สาวสวยของเราคุณกิ่งไผ่ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะใหม่อยู่กับคุณส้มนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ใหม่บอกก่อนนะว่าเป็นคนที่ชอบทานคอลลาเจนมากทานจนสนิทกับเจ้าของแบรนด์เจ้าของแบรนด์เขาเห็นแบบความพิเศษในตัวคุณส้มวันนี้เลยเป็นตัวแทนมารับรางวัล
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ก่อนอื่นถามความรู้สึกก่อนเลยคุณส้มหารู้สึกยังไงบ้าง
ต้องบอกเลยค่ะว่าส้มก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญค่ะชนนี่คอลลาเจนเนี่ยตัวนี้เขามีเทคโนโลยีที่ดีมากๆเป็นนวัตกรรมที่แบบคือต้องบอกเลยว่าเห็นผลมากกว่าคอลลาเจนทั่วไปเนี่ย10
อืม
เท่าด้วยกันค่ะใช่แล้วตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยี
ค่ะ
micro hydrolysis ค่ะ ที่สำคัญชนนี่คอลลาเจนเป็นคอลลาเจน
ค่ะ
pure แท้ 100% ค่ะ
อืม
ไม่มีสีไม่ใส่น้ำตาล ชงง่ายละลายไวค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะทานกับอะไรก็สามารถทานได้
อือฮึ
จะเป็นแบบพวกชากาแฟน้ำผลไม้ก็คือสามารถทานได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ เห็นอะไรในตัวแบรนด์นี้ถึงเลือกคะ
คือต้องบอกก่อนค่ะว่าส้มเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของคอบ่าไหล่คือมีอาการแบบเราใส่รองเท้าส้นสูงด้วย
อาใช
แล้วเรานั่งทำงานค่ะ
่ อา
เราก็จะรู้สึกแบบตึงๆ อาการ feel แบบออฟฟิศซินโดรม
ค่ะ อืมใช
คือลุกก็โอยนั่งก็โอยคำนี้ไม่เกินจริงค่ะ
่ เออ
ไม่ต้องรอให้อายุเยอะ
ค่ะ
สามารถที่จะเลือกบำรุงร่างกายดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกกับชนนี่คอลลาเจนได้เลยค่ะ
ที่สำคัญวันนี้มีรางวัลการันตีด้วย
ใช่แล
ใช่ไหม้คะยินดีกับคุณส้มด้วยนะคะ
ว ขอบคุณค่ะ ตัวนี้ของเราเป็นรางวัลการันตี ซึ่งสำหรับชนนี่คอลลาเจนเนี่ยเราได้รับรางวัลการันตีปีที่ 2 แล้วค่ะ
โอ้
ใช่แล้วคือต้องบอกเลยว่าแบบรู้สึกภูมิใจมากๆใช่แล้ว
ใช่ไหมถ้าคุณผู้ชมสนใจ หาแบบติดต่อช่องทางได้ยังไงคะ
สามารถที่จะพิมพ์ชนนี่ได้เลยค่ะ ตัวนี้พิมพ์ได้เลยนะคะ และโปรเนี่ยดีมากๆใช่แล้วเพราะว่าช่วงนี้ค่ะ
วันนี้มีโปรโอ้โฮยินดีค่ะ
ใกล้วันแม่ซื้อ 1 แถม 2 เพียง 350 บาทค่ะ อยากจะดูแลคุณแม่แบบยาวๆค่ะ
ค่ะ
จัดไปได้เลยซื้อ 2 แถม 4 690 บาท จัดส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ
นี่แหละค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แสดงความยินดีกับคุณจรณกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะกับ BLK วิตามินเกานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะเอ๊ะเหมือนงงคำว่าวิตามินเกานี่คือยังไงอะคุณ
สวัสดีครับ วิตามินเกาก็คือเป็นวิตามินที่ช่วยเรื่องโรคเกาต์ครับที่เราจัดการปัญหาตั้งแต่ต้นตอ ครับ
แล้ววันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกกับการมารับรางวัลเลยคุณจรณรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าเราออกแบบผลิตภัณฑ์มาเนี่ยเพื่ออยากจะแก้ไขปัญหานะฮะ
อืม
จริงๆต้องเท้าความก่อนคนไทยเนี่ยเป็นโรคเกาต์มากกว่า 70% นะครับ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้คนไทยเนี่ยกลับมามีชีวิตแบบปกติได้เพราะเกาต์ก็อย่างที่ว่าเนาะอักเสบตามข้อต่างๆใช้ชีวิตได้ไม่ปกติอย่างที่บอกครับตัวนี้เนี่ยเป็นวิตามินนะฮะไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นความเสี่ยงจากโรคไตหรือว่าสารตกค้างในร่างกายเนี่ยจะไม่มีและตัวนี้ครับมีสมุนไพรนะฮะมากกว่า
อืม อืม อืม
20 ชนิด
อะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกสมอพิเภกขมิ้นตะไคร้อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ สมุนไพรไทยอืม
สมุนไพรไทย มั่นใจได้เลยว่าตัวนี้ไม่มีสารตกค้างครับ
วิธีการกินล่ะคะอย่างงี้
2 เม็ดต่อวัน 3 วันคือรู้สึกเลยว่าจะเดินเหินสะดวกสบายขึ้นรู้สึกโล่งกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติครับ
อืมค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลแรกด้วยกับการการันตีแบบนี้นะคะอย่างงี้เนี่ยถ้าเกิดว่าหลายๆคนที่กำลังลังเลอยู่เรามีคำแนะนำไหมในฐานะที่คนรอบข้างเป็นมาเยอะแล้วจนพอเราได้แนะนำวิตามินให้เขาได้ทานแล้วปรากฏว่าเขาเห็นผลที่ดีขึ้น
แน่นอนครับการดูแลสุขภาพที่ดีเราต้องเริ่มต้นจากการออกกำลังกายแล้วก็กินของที่ดีแต่ถ้าเกิดเราเป็นโรคเกาต์เนี่ยเราไม่สามารถออกกำลังกายเพราะมันจะเจ็บตามข้อต่างๆก็เลยอยากจะให้ปูพื้นฐานจากตัวนี้ก่อนพอเรามีข้อต่างๆที่ไม่อักเสบและกลับมาออกกำลังกายได้ปกติทุกอย่างก็จะดีขึ้นครับ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ อืมนะคะสมุนไพรไทยมีรางวัลการันตีคนรอบข้างทานแล้วเห็นผลหาซื้อได้ช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
โอ้ตัวนี้สั่งออนไลน์ได้เลยครับมีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
วันนี้ให้ด้วยเลยกับรายการ
วันนี้โปรโมชั่นพิเศษด้วยปกติกระปุกละ780วันนี้1แถม1
อา
390หรือจะ2แถม2ก็ได้750ตัวนี้การันตีนะฮะเห็นผลอย่างแน่นอน
อืมนะคะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณคุณจรณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้เกียรติรายการ
ครับ
The People Show ของเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์แล้วก็ขอบคุณดร.อำนาจ หมัสดายด้วยนะคะที่ให้ไหมแล้วก็รายการ
อืม
The People Show เนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการสัมภาษณ์แขกรับเชิญดีๆแบบนี้แล้วถ้าเจอกันที่ไหนนะคุณผู้ชมหาในงานอย่าลืมทักทายไหมแล้วก็ทีมงานได้นะคะ
ครับ อืม ครับ